สวัสดีครับพี่น้อง มวลชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ วันนี้มาจ่ายตลาดนะครับ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่า เนื้อส้มตักนะ เยอะแน่ๆ เนาะ เนื้อส้มตักนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือต้มแซ่บนะฮะ ต้มแซ่บบ้านมนนะ กินมากเลยครับ กินกับแคบ กินกับอันนี้ด้วยเถอะ กินเลย กินน้ำๆ เลย โอ้ย กินอะไรเนี่ย ให้กินเนี่ย
อะไรอีกนะ
ป๊อปปุ๋ย ก็คือนี่
ตั้งแต่ขวดหนึ่งแล้วนะ
ข้างใน เป็นอันนั้นน่ะ ชื่อเจมุเทศชักคมอ่ะ หนาวมากเลยครับ คือเป็นตลาด เป็นกาดเจ๊านะฮะ หนาวมากๆ กินได้มากอยู่นะ
เมื่อเลี้ยงไอ้บอกอันนั้นมันนั่นน่ะ
ก็ให้ก่อน ไปกินจานปัดเข้าน่ะ เมื่อไหร่ เดี๋ยวป้อยเอาทั้งไง เขากินอยู่น่ะ นี่นะครับ เขาเรียกว่าเนื้อส้มตักหรืออะไรนั่นแหละครับ ข้าวคลุกเลือดนะฮะ
นึกว่าป้อเอ้ย
ไปป้อเนี่ย เอาแล้ว เอาแท่งน้ำๆ ได้ กินก็อิ่มอ่ะ นี่คือก้อยกำมาแน่ๆ
มือผมเข้าอ่ะนะ
เอาปลาย่างเหรอ
ปลาย่าง ผมมัน ก้อยผมมันน่ะ น่าสงสารผมมันแน่ว่ะ
เอาจุ่มให้ได้แล้วเนี่ย มันเหมือนกับอย่างกับปลาจ่ายกลางน่ะ
<laughs> คนเนี้ย
ไปแอบจ่ายได้ครับ คนมาจ่าย
นี่หมูอยู่
อันนั้น 3 เพียง ก็หมดชื่อนั่นเนี่ยลืมไปแล้ว
หกเปิดกับเมื่อยันนั่งเฉยกันนั่นเสือ โอ้ยเอาลง
ก็เมื่อ กินน้องป้อง น้องป้องกินอิ่มเลย มันกะทางมาหากินนะ
หาอะไรเนาะ
มันยังค้างก่อนนะ
เออ
แต่มากินนะตัว ให้ป้อนได้ก่อน
มันจำแสงแหละ
มีเออ มันใกล้กับ
มันจะได้
อร่อย เพราะแบบว่า ไม่ได้กินแบบในร้านแบบสมบูรณ์นะคะ มันก็กินที่ร้านที่เขาไม่ขายของ ผักขี้ริ้ว ยาก ยาก ใบชาเดือดแล้วมันไม่ได้กลางเลยอะ
ให้ของห้ามไปไล่เนี่ย อันเป็นผักก็ผัก จะเปิดได้ยังไงเนี่ย น้ำกว้างเนี่ย
เป็นกาดเจ้านะครับ เดี๋ยวหลังจากจบคลิปแล้วมนจะถ่ายให้ดูนะ กาดว่า กาดแบบเล็กๆ อ่ะ อันนั้นคือติดบ้านมนนะ อาทิตย์หนึ่งครั้งเดียว หลังจากขับรถมาก็ไกลเหมือนกันนะฮะ กัดก็กัด กินให้อิ่มเลย มัน ข้าวคลุกเลือดด้วย มันจะไหนนะกับไข่เจียว ไข่เจียว
จะเผือกเป็นคนนี้เป็น จะเผือกเป็นหนังเป็น กินกล้วยกันเนี่ย พอป่ะ พอป่ะ
มันขนมปัง ก็ไม่ว่าใครอิ่มก็ไม่ให้ กินให้หมดแล้วนะ ไม่หวานนะป้อก็ แต่เราเสียดาย
เจอหาไม่ ไอ้เรื่องแบบนี้แหละ เดี๋ยวเจอไหมเนี่ย
อร่อย แล้วกำก็จัดจ้านก่อน
ป้าคนขายไง
นั่นแหละ ป้อน้ำหนาละอะไร
อะไรก็ เป็นหัวมือเลย มันไม่อุ่นเลย ไปกินเนี่ย เอามือ
เอามือ
เอามือ เขาไปเลยอ่ะ นั่นมันเดี๋ยวมืออุ่นโลกกันน่ะ
ใส่ถุงทั้งทับไหม เนี่ยครับพี่น้อง เมื่อกี้คือเขาขายต้มแซ่บนะครับ ต้มแซ่บแล้วก็เนื้อส้มเลย แต่ว่าหมดไปแล้วนะครับ
ไอ้นั่นเขา
นี่คือกาดเช้านะครับ ไม่ใช่กาดเช้าดิเกซี่นะ กาดเช้าหนองซ่อมเลยค่ะเนาะ เพราะว่าคือมันเอามากๆ ครับ เฮ้ย ไก่เมียนไก่วะ อันนั้น
5 เหง 6 เหง 7 เหงเลยค่ะ
เดี๋ยวนี่เขาขึ้นมาหมด นี่เขาขึ้นนั่นเลยเหรอ
อะไรอะ
ฮะ
อะไรอะ มาสั่ง
โอ้ อะไรมาสั่งหาไอ้ร้านนั่นน่ะ
แม่น 7 เหง ดูท่าน 3 เหง มาแล้วเนี่ย ใครโง่
มี เดี๋ยว 3 เหงแล้วเนี่ย อยากกะเจ้าเนื้อเลยเหมือนกันน่ะ ถุงเมีย 2 เหงก็
นี่ก็หาเรียกก็หาสั่งมาแหละ
นี่เตี้ย สั่งหนูก่อน
ก็เจ้า โอ้ย บุกแคบก็หมด บุกพองก็มี เป็นตลาดในชุมชนครับ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ ไอ้ตั้งบนนั่นก็ขนาด บุกแคบ เอาให้พวกนั้น
นี่ล่ะ เขาก็ถามว่าถูกปีถูกคอที่นั่นด้วย หนอง
<laughs> ถูกปีมันจ่อยนี่อยู่
เพียงแนวบุกแคบหมดน่ะ
ก็ซื้อ
มานั่งไปได้ไหมจ๊ะ
ก็ย่อปันเขาเลยก็บ่นั้นก็ ปันเขาก็เลยอะ
เปิ้นหิมกันว่ามื้อไหนเนี่ยนะ
นายก็ลาดีกว่าเลย
กาดังหัง กาดังนา มื้อไหน กาดังนา กาดังนา
เขาหมอไปนานะฮะ ไปนามาดู หาเขากินข้าวมากันนะ ใครจะปากเอาเนี่ย ก็ไถเอาก็
เอากันลงแล้ว
ไปมาก ฮะ
มันหวานนะ รู้จังไหนก็
เอาปันเหียง อันมาสองเหียงไงพวกไหนก็
นี่ อันมาไม่ได้ใส่ เอาเลย เอาหับปากเลยว่ะ
ลงมาใส่ข้างในก็
เอาไว้นะ ก็ไม่วางไว้แน่ก็
ทางเก่านั่น
นั่นก็เอามาล่ะ
เงินอัน
เฮ้อ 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 เฮ้อ
มันมี
นี่ อันไหนก็น่ะ อะดูให้เขาที่กินอันไหนในช่องนี่ คือนั่นก็ลักอะ ก็ใจอะ โอเคครับพี่น้องเนาะ ม่วนชีวิตคนไต เดี๋ยวเราจะลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปไทยกินในตลาดเช้านะฮะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามม่วนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ